นี่กำลังจะถึงที่ดินนะคะ ตรงนั้นคือไทยวัสดุเห็นป้ายปั๊มน้ำมันไหมคะ นั่นคือปั๊มน้ำมันนะคะ นี่ตรงนี้เป็น เอส ซี จี ตอนนี้แถวนี้เจริญมากเลยค่ะ แล้วก็ที่ดินคือตรงนี้นะคะ ตรงนี้ค่ะ นี่นะคะ ตรงที่มีติดป้ายหมู่บ้านนะคะ ตอนนี้คือให้เขาเช่าติดป้ายอยู่ค่ะ สัญญาเป็นปี ก็เป็นปีต่อปีนะคะ เดี๋ยวก็จะหมดสัญญาแล้วค่ะ ยังไม่ได้มีแพลนจะต่อสัญญาใหม่นะคะ ก็แบบนี้ นี่นะคะ ติดปั๊มน้ำมันเลยค่ะ แล้วก็หน้ากว้างจะประมาณ สามสิบสี่ถึงสามสิบห้า เมตรนะคะ ลึกลงไปนู่นค่ะ นะคะ ตรงที่ติดป้ายนี่น่าจะประมาณว่าแบบสุดทางสุดปะสุดที่พอดีอะค่ะ แบบนี้ค่ะ ที่ไทยวัสดุนะคะ ทางนู้นจะไปอุดรค่ะ ทางนั้นก็คือเข้าเมืองขอนแก่นนะคะ